สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาสวยพี่น้องมาสวย ก้อยมะนาว เนื้อก้อยบักนาวพี่น้องมีน้ำซุปผัก หัวหอมโหระพาบักแตงบักเขือ มาสวยแซ่บๆได้หยังกินแน่นอพี่น้องทางคุณ คอมเมนต์บอกนะพี่น้องได้หยังกินแน่ ทางนี้ได้ก้อยบักนาวก็ต้มน้ำบักนาว มามามาขออนุญาต ขออนุญาตผู้บ่กินอันนี้พร้อม ขอแก้คาวสัก สักหน่อยกัน ขออนุญาตแก้คาวพี่น้อง สมุนไพรไทย น้ำเจ๊กฮวย อืม เออ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้องเด้อได้หยังกินในทางขุนมา มาเด้อ ก้อยเองเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆเลย เดี๋ยว มาโลด อืม อืมหอม ก้อยแบบเพื่อนงานนะ อืม โอ้โห อืมน้ำยังนัวเลย น้ำบักนาว อืม อืม ข้าวเหนียวสมซื่อดีว่ะ จำโป๊ะ มาเด้อพี่น้อง อืม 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 เอาสามสิบปีไปต้มครับ อืม อร่อยอ่ะ อืม <coughs> บ่ แซ่บขนาด อ๋อ ได้เรื่องความเผ็ด บอกเลย ตับหวานๆ เทิงตับเทิงคันไทนาพี่น้อง โอ้โห อืม หอม แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บ อืม ปีกคันไทนานะ บ่แม่นคันไทนาแต่ไหนา โอ้โห หยังบ่เข้ากลืนเลย เออ ถือบักพริกเข้าไป สุดยอดแท้วะ ซื้อตับอยู่ เป็นตับบ่ โอ้โห อืม เสื้อเปียกเบิดฮ้อน ตำบักหุ่งพึ่งแล้ว ผักกาด มาเบิ่งตำบักหุ่ง อืม ตำบักหุ่ง อีกระปูดองตำลาว เดี๋ยว ตำบักหุ่ง มาโลดพี่น้องเอ้ย กินจั่งซี้ค่อยแซ่บ มา ซอยตำบักหุ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อืม บ้า